มีทุกรุ่นครับ ทุกราคา ต้นหนึ่งครับมีทุกรุ่นมีทุกราคา นี่ฮะ ลูกนี้จะแก่ก่อนนะครับแล้วก็มาลูกนี้ครับ กินลูกนี้ แล้วก็มาไซส์นี้ แล้วก็มารุ่นนี้ครับมีต้นหนึ่งมีทุกรุ่นทุกราคาปลูกขนุนมันดีอย่างนี้นะครับ มีกินตลอดครับ ช่วงนี้ก็ฟันยับ ไม่รู้ใครฟันนะ นี่ฮะ สวนขนุนสวยๆครับมีทุกรุ่น ทุกราคา นี่ฮะ ทุกรุ่นทุกราคาช่อหนึ่งก็มี2รุ่นเลยนะมีทั้งนี่ชุดนี้ชุดก่อนชุดนี้หลัง ติดกันแบบ นัวนะขนุน ต้นหนึ่งมีทุกรุ่นมีทุกราคาครับผม